มาจากพี่น้อง ว่างหันมักแล้วเนาะจ้ะ ยายสิมาพาตากหมู ตากหมูแดดเดียว เด้อ ใส่ถาด นี่จ้ะ ตากถาดสี่ ตากถาดบางๆพี่น้องสิได้แห้งเร็วๆ บ่มีอัน บ่มีถาดเป็นไม้เนาะพี่น้องก็ต้องได้ใช้ถาดพลาสติก ใส่ถาดพลาสติกเอาจ้ะ มื้อนี้ยายเพ็ญพาตากหมูแดดเดียวเด้อ มาเด้อมาตากนำกัน มาเด้อจ้า มาตากซอยยายเพ็ญ เที่ยงใดสิเบิดนี่พี่น้องเอ้ยโลนึงหลายหลาย นึกว่าหน่อยๆโลนึงผันตั้งบักหลายนึง เหลืออีกตั้งหลาย อาตากใส่ใส่น้อได้หลายหลายโลนึงพี่น้อง ตากมันไว้นี่ ตากไว้หลังบ้าน ร้านเขาเจ้าสไลด์มันสไลด์เครื่องได้พี่น้องมันเลยน้อยๆบางๆคันเฮาสิมาเฮ็ดเองมันก็ได้ยาวกว่านี้อยู่แต่นี่อันเขาเจ้าใส่เครื่องร้านหมูเขาเจ้าใส่เครื่องสไลด์ ก็ดีอยู่ มาเด้อ หมูแดดเดียวแห้งแล้วมากินหมูแดดเดียวกับข้าวเหนียวกับยายเพ็ญเด้อ ต้องหาหม่องตากอีกเด้นี่ เพราะว่า เหลืออีกหลายอยู่โลนึง หน้าตาก็สิเป็นจังซี่จ้ะ หมูแดดเดียวสูตรยายเพ็ญสกลนคร เดี๋ยวเด้อ ใส่อีกจักหน่อย บัดที่นี่ยายสิตากใส่อันนี้ได้บัดนี้ ยายสิตากใส่อันนี้ได้พี่น้อง เห็นบ่น้อ อืม อืมยายสิตากใส่ บ่มีแนวตากก็สิได้ตากใส่อันนี้แล้ว นี่จ้ะ อืม เหลือหลายหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดบัดนี้ สิไม่แง่กับตากใสๆเนาะ ตากเส้นยาวๆเลย ชูบ สิแห้งง่ายดอกพี่น้องเพราะว่าเส้นมันบาง เนื้อเส้นบางบาง กินกับข้าวเหนียวเข้ากันดีดีพี่น้องเอ้ย หมูแดดเดียวกับแจ่วบองหมูแดดเดียวกับแจ่วบอง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยยายเพ็ญสิพากินเด้อถ้ากินนำกันเด้อ เดี๋ยวตากสักพักก่อน ชั่วโมงกว่าๆมันก็มาดแล้วล่ะวะหลังบ้าน เพราะว่าเส้นมันบาง โอ้ยสินั่งตากอีกโดนอยู่ อืม เดี๋ยวยายสินั่งตากอีกโดนอยู่จ้ะสนาเดี๋ยว แค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายตากแล้วเดี๋ยวหนึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยว ตำกินกับ ตำบักแตงเดี๋ยวจังพอกันเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ